สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวดอยอ่างขางกันครับ
ก็ตอนนี้เป็นเวลา9:44นะ ก็รอเพื่อนมารับผมขึ้นไปนะ ประมาณนี้นะ The weather is good here. มาใส่หมวกไปสองชั้นนะ เฮ้ยๆมันเจอเลย นี่เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะครับ บรรยากาศ
ไปไหนครับเนี่ย
ด้านข้างครับ
ขออนุญาตดูบัตรประชาชนนะครับทุกคนแล้ว
ครับ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ด้านข้างครับน้อง
อ๋อแล้วตอนนี้เรากำลังไปไหนครับเนี่ย
ขึ้นบนดอย
ตอนนี้ก็ พักก่อนนะครับมีคนหนึ่งกำลังแบบผะอืดผะอมจะอ้วกฮะก็เลยจอดพักก่อน
ปวดหัวจะตายแล้ว
แต่งตัวซะมิดชิดเลยนะเหมือนมาปล้นเลยนะฮะ อย่างเท่ครับ
แน่นอนครับน้อง
ไปดูบรรยากาศ
เฮ้ยเริ่มหายแล้ว เดี๋ยวขึ้นรถก็เป็นเหมือนเดิมเนี่ย
นี่ครับ
ฟังตัวเอง
กำลังจะมาซื้อน้ำซื้อเค้กนะครับผม
จะกินเค้ก
อร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ ก็น่ากินอ่ะ เพื่อนผมก็มาเรียนออนไลน์ตอนมาเที่ยว
เดี๋ยวเราทำคลิปออก
นะคะข้อสอบเนาะไปอ่านมานะ แล้วก็เราน่าจะสอบตั้มภายใน
ชาคิดมาเพื่อกินเพื่อเที่ยวเพื่อใช้ชาคิดกินอย่างเดียว
นี่40 บาทครับ
โคชิบอกทุกอย่าง
แดงก่ำเลยน่ากินมาก
เรื่องที่ขาวอยู่นิดหน่อย
ใน20 บาทนะขาว ขาวจ้อเลย ครับ ไปครับ
เขาไม่ให้ทำแล้ว เนี่ยได้ดอกไม้ตรงนี้แต่ก่อนสวยมากเลย เนี่ยสวน80 ปี ตอน
ชาคิดเข้าไปนอนหลับแล้วโอ้โห นี่ก็อยู่กับประภัสสร ซอยนะครับ วิวก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวหันกล้องแบบ
โคตรเย็นเลยอ่ะ
ก็ตอนนี้ผมก็
แล้วก็อยู่กับ
ออกมาเดินกับ ไอ้หมอ
หมวยก็
<laughs> เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์คำให้ นี่ครับ
เราขับคุณมาถ่ายแล้ว
บรรยากาศก็ประมาณนี้
อันนี้เราก็กำลังจะไป
พื้นก็ไม่ค่อยดีนะผมก็ยังหมุนนะ ไม่ล้มก็บุญแล้ว
สั่น
นี่ครับสองคน เพื่อนอีกคนนึงหลับนะโอ้โหมันหลับอะไรตอนเย็นนะตอนคืนจะหลับกี่โมงฮะ
หลับแล้ว
นี่ก็ ไม่
เราก็เดินไป
ครับแล้วไงต่อครับ
เรากำลังจะ
แล้วมึงไม่มีความเป็นยูทูบเบอร์เลยนะ แล้วทำไมกูชอบทำอย่างงี้วะ อธิบายแบบอิตาลีอะ
อ๋อ อิตาลีเขาทำกันอย่างนี้เหรอ
แบบนี้ก็คืออธิบาย
ต้องว่าอะไร อธิบาย
แบบกูกำลังอธิบายอยู่นะ
เออ
มันไม่ใช่แบบว่าอร่อยนะ
กูก็หนาวอยู่นะ ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
ดูจากโทรศัพท์แล้วประมาณ15
ไม่ถึง
กูว่าต่ำกว่า15
ก็ หนาวอยู่มึง
เช็ดเค ยังหล่อ
เนี่ยเราก็จะเดินรอบ
ใส่หมวกแป๊บ
ลองพูดภาษาจีนให้ฟัง
นี่ฮาว
15รู้ได้ไง
โอ้โห15ครับ
15รู้ได้ไง
You kill it นั่นไง
ไม่มาก
เพราะฉะนั้นแต่กูบอกว่า
อยากเขา
เผลอๆอาจจะมีต่ำกว่านั้น
ใช่ตอนคืนก็จะ4 องศา
จริงเหรอ
เออเขาบอกมา
รู้ได้ไง
ก็เขาบอกมา
อ๋อ
เนี่ยเราก็เราจะไปไหน <laughs> มากูเดินไปไหนก่อน
ไม่รู้ เดินเดินไปเรื่อยๆ มาดูของขายดีกว่าเนี่ยมีของขายนะเพื่อนๆ
ใช่
มาดูกันนี่ว่าเขาขายอะไรบ้าง นี่ของขายประมาณนี้นะ เนี่ยผ้าใส่หัว
ที่เหนือเขามีปิดหางผมใช่ป่ะอยากได้มันเขา
ซื้อ
มันไม่มีไม่ใช่แบบนี้เป็นแบบไม้อะ
ครับผม โอ้ยสวยจัง
อะไรนะ ฟิวหลับ อะไรให้ไม่นอนเข้าเต็นท์ ตื่นมาแล้ว หนาวมาก
นี่เป็นสร้อยแต่งฮะ
ได้อะไรกันโอ้โหเสื้อผ้าเต็มเลย นี่ก็หนาวมากเอาถ่ายยังไม่เสร็จหรอ
เออถ่ายไปเรื่อยๆแล้วไปตัดเอา แล้วผมก็
แล้วก็มีเจ๊มาในเจ๊เหมยฟ้าใส แบบว่าหนาวมากเลยนะ
รถขับไปด้วยความเร็วสูงฮะตามไม่ทันเลยฮะ
มีอะไรบ้างอ่ะมีน้ำแข็งใสด้วยมันจะมากินน้ำแข็งใสว่าหนาวขนาดนี้
<laughs> กูพูดตรงไปเพื่อน
เออพอได้ยินหรือเปล่าวะไม่ใช่ ด้วย
นี่ครับ ทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ร้านขายของนะครับ นี่เป็นที่กินนะครับ
โอเคไปแล้ว
อุ้ยเขาจะลงแล้วผมต้องรีบลงก่อนนะ
ลงมาสิ
ช้าๆนะช้าเดี๋ยวล้มนะเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
อ๋อมันไม่ตรงนั้นด้วย
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวล้มเพื่อนเดี๋ยวล้ม นี่
ลงก็หน้าขมำ
วันนี้ก็เป็นที่กางเต็นท์ใช่ไหมเพื่อน What คือ นี่เป็นที่กางเต็นท์ด้านล่างนี้ก็กางเต็นท์นะ
เฮ้ยมีหมาด้วยไปดูหมากัน
อันนี้ก็เป็นเต็นท์แบบใหม่นะ
มึงไปดูหมากัน
เฮ้ยไปดูหมากันไปดูหมากัน
เมียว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 หมาที่ไหนอ่ะห้องมันนี้นะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋อห้อง
หมามันนี้คือ
วันนี้ก็เป็นที่จอดฮอเฮลิคอปเตอร์นะเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เดี๋ยว
ค่อยเดินลงมาครับ อ้าวน้องหมาหนีเรายังเหลืออีกตัวนึงนะ
หมาบ้าอะไรเดี๋ยวกลัวคนจับมัน
ฉันมาแล้วเจ้าหมา
อ๋อมันเป็นหมาทหารใช่ปะ ใช่ปะ
หมาวิ่งหนีคน
มันเป็นของทหารปะ
ใช่แล้ว ไม่
ดูมันฉลาดด้วย
คนน่ารักอะ
เออ
แต่ก็ไม่อยากให้หมามันโตเลยนุ้ย
เออโตมามัน
ถ้าโตมาไม่ชอบ
ไงอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้แหละไม่รอด
ไม่รอดเนี่ย
จับมัน เฮ้ยมึงต้องเงียบๆเว้ยมึงอย่าวิ่งเข้าไปเว้ย มึงต้องเงียบๆเว้ย มันแบบเนียนๆเว้ย
เฮ้ยน้องหมาไปไหนน้องหมาไปไหนน้องหมาไปไหน
ไปจับ
น้องหมาไปไหน วิ่งเลยไปมาแล้วครับจังหวะนี้ มันวิ่งทันไหมไม่ทันฮะ โอ้โหเจ็บไหมน่ะ
มันไม่ให้อุ้มวะ
ขอโทษแล้วกัน ไอ้นี่แม่หมามองมึงแล้ว
โอ้โหหมาทหารด้วย
โอ้กูไปแล้วกูไปแล้ว
ไม่เราไปฝั่งนี้
ไปได้เลย
ไม่ได้
วิวสวยมากครับไม่ใช่มึงนะ ไม่ใช่มึงนะ
เออสวยแล้ว
เอ้ยนี่
อุ้ยมันแม่จับวะแม่มันท้องแล้ว โอ้โหกูจะ
เอาเรื่องนะวิวนี่
ท้องว่า ไปฟังแล้ว โคตรเหนื่อยเลย
ถ้าชาคิดมาอีกคนนึงนี่ผมว่า คุยสนุกกว่านี้ฮะ
ก็หลับไปแล้ว
แล้วคนนี้ก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วคุยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ถ้าชาคิดมานี่ม่วนเมาะ ปกติผมไม่เคยใส่สร้อยพระเลยนะ แต่วัน
กูไม่ยอม
<laughs> นี้ขอวันหนึ่งนะใส่สร้อยพระ
กูไม่กัดมึงหรอก
โอ้โคตรเท่
มันหมาไล่จับวะ
นี่ก็เป็นที่กางเต็นท์ โอ้โหหน้าอย่างขาว
อันนี้เป็นเอ้ยนี่เป็นโรงแรมปะใช่ปะ ไม่ใช่ร้านอาหาร
ร้านอาหารสิ ที่นี่เขาให้มากางเต็นท์มานอนโรงแรม เอ้ยพังงา ไม่ใช้กล้องหน้าถ่ายนะ ชุด by iPhone นี่เป็นไงโคตรเท่ ช่วงนี้โคตรติดเพลง 16 Missed Call
อ๋อที่มันที่พี่ชายร้องปะ
ใช่
ร้องไม่ได้ ร้องให้ฟัง
ก็ 16 Missed Call นั่นแหละ นี่นะครับ
อันนี้ก็จะไป
น้องวิวตื่นหรือยังครับไปดูกัน มาดูกันนะครับน้องวิวตื่นหรือยัง น้องวิว น้องวิวตื่นยัง น้องวิว
มันจะยังวิ่ง
น้องวิวตื่นแล้ว น้องวิวหลับนะครับ น้องวิวหลับนะเพื่อนๆก็ไปเดินดูอย่างอื่นก่อน
ไปใจ
น้องวิวหลับตอนนี้นี่ จะนอนอีกทีตอนไหนฮะ ตอนนี้ อย่างเท่ครับ
อันนี้เป็นจุดที่เสียวที่สุด
อะไรนะอะไรนะ
จุดที่เสียวที่สุด
อ๋อสวยที่สุด
สูง
อ๋อสูง
เออ
จุดชมวิวม่อนสนนะครับ
ที่ วัดสนเมื่อกี้มึงพูดอะไร
จุดชมวิวม่อนสน
เออ
จุดเจาะ กูต้องตัดทิ้ง
อยู่ใกล้ก็เสียวนะมันเสือตกลงไป
โอ้
สูงมาก
ได้ยินเสียงแบบรถขับนะแบบ ใส่เต็มแรงนะเนี่ยเห็นป่ะครับ กำลังมาแล้วเข้าใกล้เข้ามาแล้ว
โอ้ฟางอยู่ตรงไหน
ปัง
ตรงนั้นปะ
ตรงนั้นก็เป็นอำเภอฝางปะ
ใช่
ไม่รู้นะเดาเอา <laughs> อันนี้ก็บอกใช่นะ
ใช่ไปก่อน
แต่ตรงนี้ก็ ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง โอ้อากาศยังหนาวครับ
โอ้ยเย็น ก็คือแบบมันไม่มีอะไรเลยอะ
นี่ก็15 องศานะ มาที่นี่เพื่อแบบ
มานอน
มานอนแล้วก็มา
เออมา
รับลมหนาวนะ เดี๋ยวว่าประมาณนี้นะเพื่อนๆ
โมโหหมามันจับมันไม่ได้วะ
หมาเขากลัวมึง
หมาตัวนั้นอะตัวเดียวมันมีตั้ง3 ตัว
ใช่
มาถ่ายให้เห็นว่าเป็นท้องฟ้าสวยมาก
ลบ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 
โอ้โหเอาเพลงบอกเนี่ย
นี่ครับก็จะเดินไปไหนครับตอนนี้
เออ
เป็นเวลาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เวลา5 โมง
5 โมงเท่าไหร่ ดูก่อนนะเพื่อนๆ 4:55
เฮ้ยมีวันนั้นด้วยอุ้ยเขามีคนไปชอบนั้นด้วย
เราจะเดินขึ้นไปบนนั้นครับเดี๋ยวถ่ายดูจะขึ้นไปบนนั้นครับแล้วก็เดินกลับลงมา
ทางก็ชันมาก
ถ่ายวอล์กคุยนะ
แต่ถามคนถามว่าเหนื่อยบ้างไหม
ไม่เหนื่อย
ทำไมกูเหนื่อยจังวะ
สนุกดีฮะ
เราก็เดินรอบที่ร้านรอบ
ร้านนี้อะไรสอง ครับสองรอบครับสองรอบอย่าไปเชื่อมันครับร้านรอบไม่ถึงนะ เหนื่อย
เหนื่อยดิ
<laughs> เมื่อกี้กูยังบอกไม่เหนื่อยเลยตอนนี้กูบอกเหนื่อยแล้ว
มึงไม่รู้ตัวไงถ้ามึงพูดมึงก็จะไม่เหนื่อยมึงพูดเลย
เดินต่อ
อาบน้ำอุ้ยมีน้ำอุ่นด้วย เราก็
ว้าว กูนี่ชอบอาบน้ำอุ่นนะบอกให้ อาบน้ำอุ่นนี่คือแบบ
ผิวแห้ง
ขอแบบร้อนๆเลย
แต่มันไม่ร้อนให้ไง มึงเหนื่อย เหมือนปีนเขาเลย คนไม่ค่อยเยอะ
เดินขึ้นไปมึงจะไปจริงไหมเนี่ย
หนึ่ง ไปดิทำไมอ่ะ
ลงพิพิธภัณฑ์โรงแรมแห่งชาติ ถ้าไปตามป้ายนั้นนะ
รถปะ
โอ้
เขาจะถอดอยู่ปะเนี่ย
จะไปจริงเหรอเพื่อน
จะไปไหมล่ะ
ไปดิ ไปจริงเหรอ
ไปไหมล่ะ
เดินแค่ขึ้นถึงด้านบนนั้นนะ
แล้วก็ลงมา
เออ
อันนี้เราก็เดินอยู่กลางถนนนะ
กลางอะไรไม่ใช่
ริม
เออริมถนน ถ้ากลางนี่เดี๋ยวเดินให้ดู
เจ็บคิวไหม
นี่
เอ้า
ว้ายกลัว
<laughs> ไม่ได้มีรถสักคันเลย
เสียวไว้เฉยๆ
ก็ไม่หนาวแล้วนะ
ไม่หนาว
เออ กูใส่เสื้อดิ
ใส่เสื้อเถอะเพื่อน
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ออกกำลังกายยามเย็นนะเพื่อนๆ
ปกติก็
ปกติไม่เคยออกกำลังกายเลยนะ
ก็อยู่ในร่ม เราจะกลับกันได้ยัง
เอาให้ถึงบนนั้นก่อนดิ เอาวิ่งอีก นี่ครับด้านล่างนะเป็นอย่างนี้ฮะ
แล้ว ติก็จะกิ้งลงไปให้ดูเป็นแบบอย่าง
เป็นป่าหมดเลย
อันนี้ก็เป็นงูนะ
งูก็บ้าแล้วท่อส่งน้ำ
เออใช่
เป็นท่อที่ไม่เหมือนกับท่อนะ
เราจะได้อาบน้ำไหมคืนนี้
ไม่อาบครับ
วันนี้เราก็ไปอาบกัน
เออปกติก็ไม่อาบอยู่แล้วฮะ
ใช่ เดี๋ยว
พูดหนึ่งครับก็ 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 พูดหนึ่งครับก็หยุดหนึ่งคำนะฮะ
เราจะไปดูกันไหม
แถวนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ มันเป็นอ่างน้ำครับโอ้โห
นี่ก็เป็นวิวนะ โอ้โห กูเหนื่อยแล้ว
นี่ครับ เป็นทางสไลเดอร์ลงไปนะฮะเอาไม่ใช่
เราก็เล่นได้สบายสบายสไลเดอร์ฟรี
โอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เหนื่อย
นี่เป็นที่ทิ้งขยะนะ
ว่า มีห้องน้ำส่วนตัวนะ
เพื่อน ถ้าสมมติว่า กูปิดตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
<laughs> กูไม่เกี่ยว
<laughs> กูไม่เกี่ยวนะ
กูไม่เกี่ยว ลองปิดดูสิ
อย่าเลยอย่าไปลำบากเขาเลย นี่มือบอลนะเพื่อนๆ
ไม่เกี่ยวนะ
ถึงมือบอลผมก็จะเอาเหมือนกันนะ
มันเหมือนที่แบบโยนขึ้นไปแล้วก็จะบินลงมา ไม่
ไม่ใช่ มันคล้ายๆ โอ้โหกลิ่นขยะยังเหม็นครับ
รู้เกี่ยว
<laughs> ขนาดใส่แมสนะเพื่อนๆเออวิวดีฮะ
วิวดีมากเลย มีกลิ่นหอม
ก็จะกลับที่พักกัน เหมือนจะไม่ใช่ที่พักนะแต่ก็
เฮ้ยต้องดูพระอาทิตย์ตรงนั้นสิสวยมาก
เดินกลับนะ
เห็นปะ
โอ้
โอ้โหแสงจ้าครับ
สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับ
จะกิ้งลงให้ดูกันนะ
อย่าเลยเพื่อน จะถือไงดีวะเนี่ย
แล้วก็
มึงไม่เปิดเพลงฟังวะ
แบตจะหมดแล้ว
โทรศัพท์มึงแบตหมดยัง
เหลืออยู่
<laughs> กูมาทริปนี้นี่กูเอาแบตเตอรี่มา2 อัน เปิดเพลงดิ
เพลงอะไร ขอมาจัดได้
เพลงอะไรก็ได้ เพลงที่มึงติดตอนนี้ก็ได้
ไม่ได้ฟังดิ นี่เราก็อยู่ที่
โอ้ยังหล่อมุมเนี่ย
เฮ้ยผมกูยุ่งมาก
เจ็ด หัวทองกับหัวแดง อาการะกับนามิคาเซะเอ้ยไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ
ไม่ได้ดู
มินาโตะเออมินาโตะ
น่าจะปล่อยผมก็หมดวันสมัติดีกว่า ฮึ ขึ้นมา ขึ้นยัง
เพลงอะไรไม่รู้นะฮะ
ฟังเพลง
ไม่เคยฟัง แล้วก็ฟังไว้ เป็นบุญหูนะ
ก็หมดเวลาเปิดเพลงแล้ว
อ่ะ เปิดจบละ
จบแล้ว เพลงนี้มีน้อยที่เป็นรอบอีกรอบอ่ะ
ไว้แต่ไปดิ
รถก็จะชนเอาแล้วตอนนี้ ไม่อยากให้ตื่นนะไปนอนที่เขาว่า
ไปดิ ไปหมดทุกที่ครับ นี่ก็เป็นลานกลางเต็นท์ดอยอ่างขางม่อนสนนะ
ไม่
มึงหัวสมองมึงก็มีแต่พวกเนี้ยเออ เอาจริงนะ
ม่อนสน
เออม่อนสนนี่นะม่อยสน ทางเดินเข้ามาก็ไปติดต่อด้านในนี้นะฮะ
ก็ส่งคลิป
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะฮะ
แล้วก็จะมานั่งตรงนี้
แล้วก็ ร้านค้าสวัสดิการนะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆไหนครับไหนครับไหนครับ
มีดอกซากุระด้วย วันนี้
ว้าวซากุระ
ซากุระปลอม
จริงจัง ตอนนี้กี่องศาครับมาดูกัน ดูยังไงวะ ด้านซ้าย เฮ้ยมันดูไงวะไอ้
ดิ
อ๋อตอนนี้คือ
15นี่ไง10อันนี้คือ 5เออแบบนั้นแหละ
14 ประมาณ14นะครับ อ๋อดูนะครับ
ดูภาษาคนดู YouTube อ่ะ
<laughs> เนี่ยมันดูตรงประหลอดนี้ครับประมาณ11 12 13 14 15
จะมาเก็บดอกซากุระ
ดูไปดูเป็นนะ เอ้ยอย่ามือบอลนะเราอ่ะ อ้าวเฮ้ยเพิ่งบอกว่าอย่ามือบอลเด็ดเลยเว้ยไหนๆมาดูดิ
มือดอกซากุระจริงป่าวะ ใช่ปะ
นี่ดอกไม้เอาใกล้ๆกล้องนะครับ เอายูทูบเบอร์มีแบบมีกันเนี้ย
แล้วก็ พี่กัด นิดนึง
เอาให้มันโฟกัสก่อน นี่สีชมพูนะครับ แล้วไงต่อมึงจะทิ้ง
เออ
โอ้
เฮ้ยเก็บไว้ทำไมอ่ะ
เอาจบแล้วมึงเก็บไว้ดิ น่ะฟอร์ม ทำเป็นฟอร์มไปนั่ง
เก้าอี้เขา
แล้วก็ทิ้ง
นั่งก่อนนะเหนื่อยแล้ว
เอาเลยเพื่อนหนูขอถ่ายวิวก่อน นี่ครับอุ้ย วิวสวยมากครับด้านล่างก็ปิกนิกกันฮะ
โอ้ยนี่คือความเหนื่อยให้เด็ก
เต็นท์ที่เรานอนก็ อยู่ตรงนั้นนะฮะ
เต็นท์ไหน
เต็นท์เนี่ยที่เรานอนน่ะ นี่ครับเต็นท์อยู่ตรงนี้ฮะผม
อุ้ยฝั่งนี้ไม่ทางลงด้วยลงฝั่งนี้กันปะ
ไปดิ
จะไปไหนกันต่อดี
ก็กลับไปหาชาคิดเหมือนเดิมฮะ
ใช่เราก็จะไปดูว่า
ชาคิด
มีความพัฒนาการถึงหรือยัง
ชาคิดเขาจะตื่นหรือเปล่าฮะ
ก็ผ่านไป2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงแล้วไง
เออ หรือเปล่า
เฮ้ยประมาณนี้โอเคป่ะ
เออได้
ถามอย่างนั้นแหละ โอ้โห เห็นตรงนี้ไม่กล้าลงเลย
มึงมันไม่ได้นิ่งหรอก ฮอตว่ะ
โอ้โห
กิ้งลงก็ได้นะ
โคตรอ่อนนะครับแบบ เหยียบทีนี่มียุบนะ แต่เราก็ไปได้
ไม่เป็นแบบวินเทจไงธรรมชาติสุดๆไม่แบบเข้ากับธรรมชาติสุดๆ
<laughs> วินเทจไง เอาทางลงไปนะ
ก็ เดิน2 รอบแล้วก็เหนื่อยมาก
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
พวกหมามายัง
มึงยังไปหาไม้อีกเหรอ
ไม่ได้จับมันดิ
รู้ว่าเขาไม่อยากให้จับก็ไม่ต้องไปหามัน
โอ้โหทีก็ กลับไปค่ายทหารแล้ว ดูว่าตาม
นี่อเมซอนขึ้นมาถึงม่อนสนนะครับ
ได้ทำไม อันนั้นเนี่ยจุดอะไร จุดเสียวจุดสีเขียว
What?
จุดสีเขียว
จุดอะไรนะ
จุดสีเขียว
จุดสีเขียวนะไม่ใช่จุดอะไรนะ พูดให้มันดีๆหน่อยนะเพื่อน
ไหนๆก็อ่านภาษาอังกฤษได้ฟังหน่อย เอาแบบ
Please
เฮ้ยกี่ว่า
take your garbage home keep our green national park เข้าใจปะเก็บขยะกลับบ้านนะเพื่ออุทยานสีเขียวนะไอ้น้อง
ก็คือไม่สามารถทิ้งขยะได้
เขาบอกให้มึงเก็บขยะกลับบ้าน
กูเก็บมึงคนไหน
โอ้ยเหี้ยเถอะ
คิดใหญ่คิดโต
จะบอกกูเป็นขยะว่างั้น
ก็จะไปดอก คือยัง
คือวิวดีนะแต่ชาคิดก็ยังไม่ตื่นนะ
เดี๋ยวมาดูซ้ายคิดอีกรอบนึง
เฮ้ยไม่ได้อยู่ฝั่งนี้นี่
อ๋อฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ฝั่งขวา นี่ครับเต็นท์ที่ผมนอนนะ
เพราะตรงนี้มันจะนี่
อะไรนะ
ลองเป่าดูมันจะกระจาย
มึงเป่าดิ
เหนื่อยแล้ว
มึงเป่ากูจะถ่ายไปฝั่งนู้น โอ เคเพื่อน ออกไปหมดเลยจริงด้วย
ให้น้องพอใจมันดูพอใจกัน
ไม่ใช่ว่าน้องพอใจนะคนนั้น เดี๋ยวไปดูกันนะชาคิดตื่นยัง ชาคิดตื่นยังครับ
ยังเลยวิวขี้นอนเหนื่อยครับ
<laughs> ชาคิดยังไม่ตื่นนะเพื่อนๆ